สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นสุวรรณพฤกษ์ค่ะ ต้นสุวรรณพฤกษ์นะคะ ยังมีชื่อเรียกอื่นอีกนะคะ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพจะเรียกว่าทองนพคุณ ต้นสุวรรณพฤกษ์หรือต้นทองนพคุณเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกากลาง ประเทศในแถบทะเลแคริบเบียน และอเมริกาใต้ตอนบนค่ะ ต้นสุวรรณพฤกษ์นะคะ มีชื่อสามัญว่า WhiteManjack หรือ YellowOfLightAndLeading ต้นทองนพคุณนะคะ ลักษณะดอกของเขาจะเป็นดอกสีเหลืองอร่ามทั้งต้นเลยค่ะ แล้วดอกของเขาดกมากนะคะ ยิ่งเวลาที่เขาออกดอกดกมากๆนะคะ มองไปแบบสีเหลืองอร่ามทั้งต้นสวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกของเขานะคะ จะออกเป็นช่อขนาดใหญ่ที่ปลายยอด แต่ละช่อจะประกอบด้วยดอกย่อยเป็นกระจุกค่ะ ลักษณะดอกก็จะเป็นดอกโคนเชื่อมกันเป็นหลอดเลยนะคะ ปลายบานเป็นรูปปากแตค่ะ และแผ่กว้าง กลีบดอกเป็นสีเหลืองสดใส เมื่อบานเต็มที่ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร แล้วก็มีเกสรตัวผู้ 5 อันนะคะ การขยายพันธุ์ของต้นสุวรรณพฤกษ์นะคะ ก็ด้วยการเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่งค่ะ ประโยชน์ของต้นสุวรรณพฤกษ์นะคะ ก็นิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับสวยงามค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ